สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะคะ สรุปมาจากคุณลอสตาสปิตูนะคะ ในห้องเรียน วันพฤหัสนั่นเองนะคะ หรือว่า Thursday Academy นะคะ วันนี้ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของ Timing นะคะ ในธุรกิจนั่นเองนะคะ คุณลอสตาก็บอกว่าในธุรกิจนะคะเขาบอกถึงเรื่องของ Timing ก็คือเวลานะคะ เป็นเรื่องที่นะสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะคะ มีเรื่องของเวลาแล้วก็การลงมือทำแล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมานะคะ เกิดว่าเป็น a lot of efforts นะคะ มีความพยายามมากนะคะ ก็จะได้ lots of outcome ก็คือ พยายามมากนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์มันก็มามากเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละคน แล้วก็นี่ไม่ใช่เรื่องของความโชคดีนะคะ บอกว่า not about luck นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโชคเลยนะคะ อยากได้ก็ต้องลงมือทำแล้วก็ต้องมีความพยายามนะคะ เป็นธุรกิจของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็คือพูดของเรื่องของ timing ว่าบางทีนะคะ เวลาอันเนี้ยมันใช่สำหรับเราหรือมันไม่ได้เป็นเวลาที่ใช่สำหรับเรานะคะ เรื่องต่อไปที่จะเป็นเรื่องอัปเดตนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ C stage นะคะ of the business venture นะคะ ก็คือเส้นทางนะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะ ก็มีแนวทางไป 3 ระดับขั้นแบบนี้นะคะ stage แรกนะคะ บอกว่าเป็นขั้นตอนของการเริ่มต้นนะคะ หรือคำว่า early stage นะคะ ถัดไปจะเป็น Wild West stage แล้วก็เป็น proven stage นะคะ ขั้นแรกเนี่ยบอกว่าเป็น business venture นะคะ is just getting start ก็คือเป็นช่วงแรกที่มีการเริ่มต้นธุรกิจนะ มันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ บวกกับต้องมีพื้นฐาน ต้องมีการลงทุนกันเยอะแยะนะคะ ต้องแบบว่าไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับการที่เราทำงานหนักหรือว่า ฝ่าฟันไปแบบนี้ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ too risk to join คือหมายความว่าต้องเป็นช่วงที่แบบมีความเสี่ยงมากที่จะมาร่วมลงมือที่จะมาร่วมทำนะคะ ธุรกิจอะไรต่างๆ เป็นช่วงที่บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ high risk แต่ว่า high reward นะคะ ก็คือมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ ต้องตัดสินใจนะจะทำหรือไม่ทำนั่นเองนะคะ จะ ไปกันอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นแนวนโยบายของแต่ละบริษัท แต่ว่าผลตอบแทนนะคะ หรือว่า reward หรือรางวัลเนี่ยก็ น่าจะเป็นรางวัลที่สูงด้วยนะคะ บอกว่าเป็น high reward นั่นเอง ต่อไปบอกว่า Wild West Stage นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น has a proven user base นะ เป็นช่วงที่แบบพิสูจน์ตัวเองนะคะ ของรากฐานธุรกิจนะว่ามัน ไปได้ดีสวยงามนะคะ มันต้องแบบดีงามอะไรประมาณนี้นั้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนที่จะรู้นะว่ามันเสร็จหรือยัง มันไปได้ถึงไหนแล้วนะคะ เป็นช่วงที่แบบ perfect time to join นะ เป็นช่วงที่แบบต้องมาลงมือทำกันช่วงนี้แหละ เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะ เป็น timing ที่ใช่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเริ่มต้นจาก early stage มาแล้วนะคะ เป็นช่วงเริ่มต้นที่แบบผ่านช่วงที่แบบความเสี่ยงสูงนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยความเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็สูง เขาก็ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงกลางๆนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่า low risk ความเสี่ยงเนี่ยก็เริ่มต่ำลงแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความเชี่ยวชาญอะไรต่างๆนะเพิ่มมากขึ้นนะคะผ่านขั้นตอนที่แบบยากสุดมาแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ low risk นะคะ แต่ว่า high reward นะ ผลตอบแทนยังสูงอยู่ แต่ว่าเนื่องจากอาจจะมีความชำนาญแล้ว ตัดสินใจได้แล้ว มีการลงทุนที่มาจาก investor นะคะ มีนักลงทุนที่แบบว่ามั่นคงแล้วนะคะ ก็ high reward นะคะ ผลตอบแทนสูง ต่อไปค่ะ เรื่องของ prevent state ก็บอกว่า has a ton of heart นะคะ and huge investor ก็คงจะมีโอเคผู้ร่วมลงทุนนะเยอะแล้วนะคะ คงจะแข็งแกร่งแล้วแหละ แล้วก็ทุกคนก็เริ่มพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็อาจจะมีการแข่งขันนะคะ ทางด้านธุรกิจเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ almost impossible นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ too late to join ก็คืออาจจะสายเกินไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดจะมาร่วมวงกับเขาตอนนี้ เพราะว่าเขาฝ่าฟันลำบากกันมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ช่วงกลางเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบประสบความสำเร็จแล้ว พอช่วงปลายๆเนี่ยก็โอ้ก็เป็นเรียกว่าใครๆก็ทำกันหมดแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่า high risk แต่ว่า low reward นะคะ ก็คืออาจจะเสี่ยงแล้วแต่ว่าผลตอบแทนนะ reward เนี่ยอาจจะน้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบหลักการคิดที่คุณลอสต้านะคะ เขาเอามาคุยให้ฟังนะคะ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะคะ หรือว่าไปดูฉบับเต็มนะคะ ได้ในภาษาอังกฤษนะคะ มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Product กันบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยอัปเดตคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Mixter นะคะทัวร์นาเมนต์ซึ่งอยากให้ทุกคนนะคะเข้าไปเล่น Mixter เพื่อที่จะรับเรียกว่ามีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ได้ทั้งความสนุกเพลิดเพลิน และได้ของรางวัลด้วยนะคะ บอกว่าทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจเนี่ยไม่ควรจะพลาดนะคะ ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นะคะ มีอะไรบ้างเข้าไปติดตามนะคะ น่าสนใจแล้วก็ภาพสวยด้วยนะคะสำหรับ Mixter นะคะ มาอัปเดตโปรโมชั่นกันนิดนึงนะคะ เรื่องของ Epic Promotion ที่จะมีการอัปเกรดให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ ทั้งเป็นคนใหม่แล้วก็คนเดิมคนปัจจุบันที่ทำธุรกิจกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราอย่างที่ทราบกันดีว่าจะอัปเกรดได้ฟรีนะคะ จากสมมุติมีแพ็กเกจเป็น White Plus Up เป็น Black นะคะ จาก Black ไปเป็น Gold นะคะ เป็นไทเทเนียมนะคะ โดยที่ต่ำกว่าจะได้อัพแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจที่สูงกว่าอัตโนมัติได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีการขยายระยะเวลาให้จนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้ปี 2022 นะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นมีอะไรอีกนะคะ มีเรื่องของ Titanium Promotion Supercharge นะคะ ที่แบบว่าสามารถเพิ่มนะคะ booster ได้ 50% โปรโมชั่นก็คือสามารถอัพ rank ตัวเองเนี่ยได้เร็วขึ้น 50% นะคะ อันนี้ก็กำลังจะหมดเวลานะคะ เหมือนกัน ราคาอยู่ที่ 1,099 ยูโร ให้ชำระนะคะ ค่าแพ็กเกจด้วย Bitcoin Ethereum แล้วก็ CoinGace เท่านั้นนะคะ แพ็กเกจนี้มีให้จนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่าสามารถอัปเกรดเนี่ยได้จนถึงวันที่ 1 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ใครที่แบบอยากจะอัพ rank นะคะ เร็วๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Back Office มีเพิ่มเติมอีกค่ะ ก็คือ Titanium Promotion Supercharge 50% Rank Booster นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Titanium Pro อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นตัว Builder นะคะ อัปเกรดเนี่ยก็สามารถที่จะ Boost Rank ตัวเองเนี่ยให้เร็วขึ้น 50% นะคะ โดยชำระเพียงแค่ 199 ยูโรเท่านั้น ผ่าน Bitcoin Ethereum แล้วก็ CoinCash เท่านั้นนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ใน Back Office ด้วยนะคะ เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งโปรโมชั่นค่ะที่ยังมีโอกาสอยู่นั่นก็คือ Fear of Loss Super Charge นะคะ อันนี้ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะคะที่เพิ่งสมัครไปนะคะเริ่มต้นนะคะ วันที่ 27 November ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันนี้ก็ขยายโอกาสให้จนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ โปรโมชั่นนี้สมาชิกใหม่คนใดที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็เข้าไปติดตามได้นะคะ มีกฎระเบียบอยู่ใน Back Office เช่นเดียวกัน เรื่องถัดมาค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆคน ทั้งคนใหม่คนเก่า แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกก็น่าติดตามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ นั่นคือ Global Company Leadership Update นะคะ วันที่ 29 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือสามารถเข้างานประชุมอีเวนต์พร้อมกันได้ทั่วโลกนะคะ เป็นอีเวนต์ออนไลน์สำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว สามารถเข้าไปที่เมนูอีเวนต์แล้วก็กดรับตั๋วเข้างานอีเวนต์ได้ฟรีนะคะ แล้วก็สามารถรับ Loyalty Point ได้เพิ่มอีกด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปติดตามข่าวสารใน Back Office นะคะ หรือใครไม่สะดวกใน Back Office สามารถเข้าไปดูใน โซเชียลมีเดียนะคะ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ได้ในวันที่ 29 นะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ควรจะเคลมตั๋ว ticket ฟรีเอาไว้ก่อนนั่นเองนะคะ พิเศษมากๆสำหรับสมาชิกที่เป็นระดับ Director ขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะ เข้าประชุมนะคะ ร่วมกับผู้บริหารนะคะ แล้วก็ Founder นะคะ เจ้าของบริษัทได้ แบบ Exclusive นะคะ ได้พูดคุยนะคะ สัมผัสบรรยากาศกัน ได้ในเวลา 1:30 PM นะคะ ตามเวลายุโรปนั่นเองของวันที่ 28 นะคะ ก็ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ คุยกันกับ CEO คุยกับCNO แล้วก็ Founder นะคะ ใครที่เป็น Director ก็ลองค้นหาอีเมลดูนะคะ จะมีอีเมลส่งไปให้กับทุกๆท่านที่เป็น Director ขึ้นไป สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ คุณลอตต้าก็ฝากไว้ค่ะว่าใครอยากจะเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีห้องเรียนรู้ให้ทุกๆวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษนะคะ วันพฤหัสเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดต Core แล้วก็ Business Start ก็คือการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยคุณจะเริ่มต้นธุรกิจอย่างไรนะคะ มีการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะคะ เพิ่มมากขึ้นสำหรับวันอาทิตย์นะคะ แต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะจัดแตกต่างกัน สัปดาห์ที่ 1 ของเดือนก็จะเป็นเรื่องของแผนการตลาดนะคะ compensation plan เรื่องสัปดาห์ที่ 2 ก็จะคุยเกี่ยวกับ overcome objection นะคะ และมีการตอบคำถามนะคะ ถามคำถามกัน question answer นะคะ สัปดาห์ที่ 3 ก็จะเป็น product แล้วก็ back office นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรต่างๆ ที่มีวางอยู่ใน C Store นะคะ แล้วก็การใช้งาน back office นั่นเอง สำหรับสัปดาห์ที่ 4 ก็จะเป็นเนื้อหาที่แตกต่างออกไปนะคะ เป็นเรื่องของdifferent subject นะคะ ก็แล้วแต่ว่า president นะคะ ผู้นำของเราเนี่ยจะมีเรื่องราวใดๆมาฝากกันบ้างนะคะ ก็อยากให้เข้าไปเริ่มนะคะ start over ที่สำคัญก็คือได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษกันด้วยนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานก็ต้องขอลากันไปก่อนในภาคสรุปภาษาไทย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะสรุปแล้วอาจจะยังไม่ชัดเจน ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ เข้าไปอัปเดตเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาตรงจริงๆนะจากเพจของ Crowd One World Star ได้ทุกๆสัปดาห์นะคะ ใครมีโอกาสนะคะ เข้าร่วมซูมได้ ฟังแบบสดๆ ก็สามารถเข้าไปได้ทุกวันอาทิตย์ แล้วก็วันพฤหัสของทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ทีมงานของ Crowd One World Star ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ